สวัสดีค่ะ พบกับครูปอที่ช่องปวริศิลป์สอนรำไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูปอก็มาสอนรำในเพลงระบำดอกบัวค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็เป็นดอกบัวนะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างเลยนะคะ ในการถือดอกบัวสำหรับการฝึกรำในครั้งนี้นะคะ ดอกบัวนะคะนักเรียนสามารถใช้ถือนะคะก็คือข้างละหนึ่งดอกก็ได้ แต่เนื่องจากดอกบัวนี้ดอกเล็กนะคะครูปอก็จะใช้ถือข้างละสามดอกค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกบัวที่ใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้ดอกเดียว สามารถเลือกตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ เพลงระบำดอกบัวนะคะ ถือเป็นเพลงรำที่ไม่ได้ยากนะคะ ใครที่เพิ่งฝึกฝนรำไทยนะคะ ก็สามารถฝึกเพลงนี้ได้ หรือใครที่ยังพื้นฐานยังมีน้อยอยู่ก็มาฝึกเพลงนี้ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงก็มาฝึกรำเพลงระบำดอกบัวไปพร้อมๆกับครูปอได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกฝนท่ารำในเพลงระบำดอกบัวกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ มือทั้งสองนะคะ จับดอกบัวนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้างให้ถือดอกบัวที่มีจำนวนดอกที่เท่ากันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตรงจังหวะนะคะ กางมือทั้งสองออก ย่อลงนะคะ กดหน้าขาลงดันก้นออกนิดนึงนะคะ ซอยเท้าสลับไปมา ตอนซอยเท้าให้ซอยเท้าถี่ๆเบาๆนะคะ อ่ะ พอเนื้อเพลงเริ่มนะคะ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ย่อก่อนแล้วยืดตัวขึ้น เราคา คานาละบาม ต่อไปถอนเท้าขวานะคะ ร้องรำกันด้วยเริงรา ต่อไปหันตัวไปทางด้านขวา มือข้างซ้ายนะคะ ตั้งวงนะคะ งอแขน ถือดอกไม้งอแขน มือขวาแขนตึง ฟ้อนสาย ต่อไปเปลี่ยนมือสลับกันหันไปทางด้านซ้าย ให้ผิดโซภา ก้าวเท้าขวานะคะ ทำทีท่า เยื้องหยาดนาดไกล ต่อไปมือทั้งสองรวมกันที่อก ถอนเท้าขวาลง หันตัวไปทางขวาเล็กน้อย ด้วยจิตจงรักภักดี รวมมือไปที่อกนะคะ มีมีใส่มือข้างซ้าย จะเหนื่อยแหนงนาย ขอมอบชีวิตและ กาย ไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงก้าวเท้าขวา กระเสมสะลานซอยเท้าค่ะและชื่นบานท้ากระมน ทาวายไฟฟ้อนอยู่คนล้วนวิจิตรคิดอำไพ อันประทุมยอดพกา ทาสนา ก็วิไล งามตาการบานหาไทย ขายจะรุงฝูงขจร ขายจะยวนมือทั้งสองรวมกันอย่างนี้นะคะ ขายจะยวน ยาวพะมอน บินผ้าวอนกลางมือทั้งสองข้างหันตัวไปทางขวา และหมุนรอบตัว ฝ่ายฟอ อยู่คน ค่ะแล้วก็ซ้ำซอยเท้าไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วมารอบสองใหม่นะคะ เราค่ะย่อยืดนะคะคณา ละบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา หันขวามือขวาแขนตึงฟ้อนสายให้พิษโสภาก้าวเท้าขวามือขวาดอกบัวทิ่มลงนะคะ ทำทีท่าเยื้องหยาดหน้าไกล ด้วยจิตจงรักภักดีใส่มือซ้ายมิมี จะเหนื่อยแนงนาย ขอ มอบชีวิตและ กาย ไว้ใต้เบื้องพระบาทสุคน เพื่อทรงก้าวเท้าขวากระเสมสาลาน ซอยและชื่นบานทากามนช่วงนี้สามารถเข้าวงกลมได้นะคะทาวายไฟฟ้อนอยู่คน ล้วนวิจิตร คิดอำไพ อันประทุมยอดพักกา ทาสนา ก็วิไล งามตาการบานหาไทย ขายจะรู้ ขายจะยวน เยาพะ มอน ปีนพะวอนมือสองข้างกลางนะคะหมุนรอบตัวฝ่ายฟอนสุ คอน หมุนรอบตัวมา ซอยไว้นะคะ ให้ซอยไว้ก่อนย่อลงนะคะ แล้วก็รอจังหวะนะคะ นายนี่นายนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองหมุนรอบตัวได้เลยค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจังหวะด้านหลังนะคะเราจะนับแปดทั้งหมดห้าชุดนะคะแล้วก็จะเหลืออีกสี่จังหวะสุดท้าย หนึ่ง สองไว้ขึ้นค่ะ สาม แล้วหมด สี่
ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันประทุมยอดพระกา ทัศนา พ่อวิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุง ฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินววนฟอนสุพรรณ เหล่าข้าคณะระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนาย ขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันประทุมยอดพระกา ทัศนา พ่อวิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุง ฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินววนฟอนสุพรรณ
เมื่อฝึกฝนท่ารำเพลงระบำดอกบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่องปวริศิลป์สอนรำไทยโดยครูปอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูปอนะคะ ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรำไทยต่อไปค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ครูปอก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ